ภารกิจโคโลคาเซียวันนี้ของพวกเรานะเพื่อนๆทำได้หลายอย่างเลยนะครับเนี่ยครับก็คืองอไหลให้อยู่ในอ่างนะครับแล้วก็ล็อกด้วยกิ่งไม้นะครับทำให้ข้อของเขาจมน้ำนะครับเดี๋ยวจะได้งอกรากออกมานะครับผม นะครับ ภารกิจที่2ของเราวันนี้ก็คือ มาล่อรากเห็นไหมครับ เอากระถางมาล่อไว้ข้างนอกนะครับเพราะเขายาวเราไม่ต้องหมุนไว้ในอ่างของเขานะครับแล้วก็ ให้เขางอกอย่างนี้นะครับเป็นภารกิจที่2ของวันนี้นะครับภารกิจที่3ที่สำเร็จไปวันนี้ก็คือ เนี่ยนะครับได้ปลายยอดไหลที่เราไปตัดแยกมาจากต้นแม่นะครับออกมาชำแล้วก็แบบแห้งหล่อน้ำนะครับให้เขาพักฟื้นอยู่ในที่ร่มรำไรนะครับเสร็จแล้วพอแข็งแรงเดี๋ยวเอาไปปลูกอีกนะครับเพื่อนๆ ส่วนภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะครับ คือเราเอาปลายยอดไหลที่เราแยกมาจากต้นแม่เมื่อหลายวันก่อนแล้วก็พักฟื้นแล้วก็เอามาสู้แดดพักหนึ่งแล้วจนแข็งแรงนะครับ เอามาลงในวงล้อยางนะครับเดี๋ยววันนี้จะปลูกเพื่อนๆ เช้านี้เดินสำรวจโคโลคาเซียรอบๆบ้านที่วางไว้นะครับ ผมรู้สึกว่าเขาจะเริ่มแออัดนะครับแล้วก็ปลายยอดไหลเนี่ยก็เริ่มแบบ มีจำนวนมากแล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกปลายยอดไหลแล้วก็ยอดไหลบางไหลที่ยังไม่ได้อยู่ในน้ำเราก็จะกดนะครับส่วน ไหลที่ เราแยกออกมาแล้วกำลังโตเดี๋ยวเอาไปแยกปลูกกระถางใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็แบ่งยอดไหลล่อรากไหล หลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ภารกิจโคโลคาเซียเรามีหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะพร้าวสับที่ เดี๋ยวเราจะไปใช้รองก้นกระถางที่จะไปใช้ล่อรากกับเอาไปปลูกโคโลคาเซียที่เราชำไว้พอสมควรแล้วก็เขาแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอนมาแล้วก็ปลูกนะครับผมปลูกแบบรองน้ำนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระถาง ตอนนี้ผมมีกระถาง7นิ้วนะครับก็เลยใช้7นิ้ว เตรียมไว้สัก10ไม่น่าจะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูทีครับส่วนวัสดุปลูกวันนี้ ก็เอาตามที่มีครับเน้นโป่งๆก็เป็นดินปลูกนะครับใส่เพอร์ไลท์ไปนิดนึง แล้วก็หินภูเขาไฟแล้วก็มะพร้าวสับแช่น้ำนะครับ แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับบางๆนะครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับเพราะว่าช่วงแรกเขาคงไม่ต้องการปุ๋ยเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาพวกนี้นะครับเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นกิ่งกระถินนะครับที่ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเตรียมเอาไว้งอแล้วก็ล็อกราก ล็อกไหลให้อยู่ในน้ำครับจะได้งอกแล้วก็งอกในใกล้ต้นแม่เขาไปเลยนะครับแล้วก็กิ่งไม้กิ่งไผ่ที่ไปตัดมาครับเอาไว้เป็นไม้ค้ำนะครับผม ส่วนอันนี้ถาดน้ำเดี๋ยวพอชำปุ๊บ ก็ลองถาดน้ำนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ชำไว้ก่อนนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมวันนี้ดูแลหลายๆขบวนการเลยนะครับเพื่อจะได้ต้นเยอะๆนะครับผมแล้วก็จะได้มีต้นไว้ปลูกมากๆประดับบ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้เริ่มขบวนการแรกนะครับเดินไล่ล็อกรากไหลที่ ยังไม่ได้อยู่ในน้ำให้อยู่ในน้ำก่อนนะครับเพื่อน อันนี้คือกิ่งกระถินนะครับที่ผมไปตัดมาแล้วก็หักมานะครับพอเราหักเห็นไหมครับเขาจะมีตรงกลางที่แบบเป็น ส่วนที่ยังติดอยู่เชื่อมกันนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไหลเนี่ยครับ ไว้ในน้ำอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดล็อกไว้อย่างนี้นะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ เขาก็จะจมในน้ำมากขึ้นนะครับทีนี้ความชื้นก็จะมากขึ้นเขาก็จะงอกได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็กิ่งไม้ก็เดี๋ยวก็จะผุพังไปนะครับ ตอนนี้รากก็คงงอกแล้วนะครับผม ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ล็อกให้เขาอยู่ในน้ำนะครับ นี่นะครับ เขาจะได้แบบมีรากนะครับเขาก็เริ่มมีรากแล้วครับแต่ว่าเราจัดระเบียบเขานิดนึงครับ ถึงจะรกแต่ก็ อยู่ในระเบียบที่ดีนะครับ จะได้โตไวๆนะครับ ยอดไหลนี้เหมือนรากเขามาติดขอบอ่างเห็นไหมครับเดี๋ยวเราเอาเข้าไปข้างในแล้วก็ล็อกนิดนึงนะครับ จะได้อยู่ในน้ำนะครับเพื่อน นี่นะครับ โอเคครับล็อกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรากนี้ก็จะเจริญมากขึ้นนะครับเพราะอยู่ในน้ำนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะล่อรากนะครับผมเพราะว่า รากเริ่มทะลุออกมานอกกระถางเยอะนะครับ นะครับ แดดจัดเลยนะครับเพื่อน วันนี้ดีเลยครับ ผมเตรียมวัสดุปลูกเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำให้ชื้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะ เอาเขาวางล่อรากไว้นอกกระถางนะครับ ผม เนี่ยนะครับเปียกแฉะแล้วนะครับ อันนี้ก็คือข้อนะครับนี่ปลายยอดไหลนะครับตรงนี้เดี๋ยวก็จะแตกนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาดินกลบไว้นิดนึงนะครับเพื่อน แสงจ้านิดนึงนะครับเดี๋ยวล็อกตรงนี้นะครับเพื่อน โอเค ครับ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งต้น ไปครับไปทำต้นที่สองกันครับ นี่นะครับข้อเขานะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวล็อกไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับข้อติดดินแล้วเห็นไหมครับ ครับนี่ก็ชื้นๆนะครับ โปะไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำข้อที่3กันนะครับเพื่อน นะครับ ไม่ค่อยชัดนะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ เห็นข้อไหมครับมีรากอยู่ตรงนี้ครับลำบากนิดนึงครับต้นนี้เดี๋ยวเบียดนิดนึงครับ นะครับเดี๋ยวข้อนี้ออกนะครับ เดี๋ยวล็อกเขาสักหน่อยเดียวนะครับ สักตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อน โปะไว้เบาๆนะครับ ผมจะหั่นเขาไม่ให้ออกมานอกทางเดินนะครับผม นี่นะครับเรียบร้อยนะครับกับภารกิจวันนี้เรื่องการ ล่อรากไหลนะครับเดี๋ยวเราไปขยาย อย่างอื่นต่อนะครับวันนี้ คราวนี้ก็มาถึงภารกิจ ปลายยอดไหลพวกนี้นะครับเพื่อนๆ ผมเห็นอยู่ประมาณสัก4นะครับผมเตรียมกระถางไว้4ใบพอดีเดี๋ยว จะเอา4ต้นนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มแยกเขาออกมานะครับเพื่อน ใบไหลสวยมากนะครับยอดนี้ฮาร์ฟเลยครับด่าง เดี๋ยวมารื้อวัสดุปลูกที่ชื้นๆเราล่อรากไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆรากเยอะมากนะครับ เดี๋ยวถอนเลยนะครับ ผมจะตัดข้อตรงนี้นะครับเพื่อน นี่นะครับ ตัดเฉียงๆอย่างนี้นะครับ ชึบ ขาดแล้วนะครับ ขาดจากกันแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวดึงนะครับ นี่ครับเพื่อน แข็งแรงมากๆครับเห็นไหมครับ ต้นนี้นี่เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฟื้นแล้วครับเพราะโอ้โหสมบูรณ์ครับเห็นไหมครับการล่อรากไว้ก่อนแล้วก็ค่อยถอนออกมาจากต้นแม่เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ ได้แล้วครับหนึ่งต้น รากนี้ปวดเลยนะครับเดี๋ยว นะครับ เอาละครับ มาต้นที่สองกันเลยครับเพื่อน เอาออกก่อนนะครับ หาข้อที่จะตัดนะครับเจอแล้วนะครับ นี่ข้อเห็นไหมครับเดี๋ยวตัดตรงนี้นะครับ จิบเลยนะครับขาดแล้วนะครับเพื่อน ครับ นี่นะครับ รากจะเยอะมากนะครับ ดูครับเพื่อน เดี๋ยวปลูกเลยนะครับ เดี๋ยวสองต้นนี้ต้นนี้เป็นไปที่หักมาเมื่อก่อนที่ผมงอไว้นะครับอันนี้ถอนได้เลยครับอันนี้ต้องตัดนิดนึงนะครับแต่อวบมากนะครับ ใหญ่กว่านิ้วชี้ผมอีกครับ โคนเขา นะครับเดี๋ยวผมทำเลยนะครับเพื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวผม เสร็จแล้วเอาไปปลูกแล้วก็ไปเจอกันอีกทีตอนปลูกเสร็จเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่ามือเลอะนะครับถ่ายยากครับ ได้มาแล้วครับเพื่อนๆทั้ง4ต้นนะครับ ปลายยอดไหลนะครับ นี่นะครับใบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ หล่อน้ำนะครับเพื่อนๆหล่อน้ำในถาดอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาเข้าที่ร่มสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เขาแบบแข็งแรงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาออกมาแดดร้อยฝนร้อยใหม่นะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปแยกต้นต่อนะครับผม ไหลนี้น่าจะเป็นภารกิจง่ายที่สุดในวันนี้นะครับเพราะว่า เป็นวิธีใหม่ที่เปลี่ยนนะครับก็คือ ไม่จับม้วนแล้วก็ให้งอกอยู่ข้างต้นแม่นะครับก็คือพอเขายาวออกมาผมก็ใช้กระถางล่อไว้ข้างนอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็โปะด้วยวัสดุที่ชื้นๆหน่อยให้รากเขางอกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เขามีรากแล้วเห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยนะครับมันจะง่ายแล้ว ผมก็จะไม่ เอาเขาออกมาจากกระถางนะครับ เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะตัดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้จะมีข้อหนึ่งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตัดตรงช่วงนี้นะครับ นี่ผมล็อกกับไม้ไว้นิดนึงนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะให้เขาแบบไม่ขยับนะครับ แต่ไม้คงไม่ต้องใช้แล้วนะครับเอาออกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ยกทั้งกระถางนี้ออกไปเลยแล้วก็เดี๋ยวล่อรากใหม่นี้นะครับ เพราะอันนี้ก็เริ่มลงดินแล้วนะครับเดี๋ยวตัดเลยนะครับเพื่อน โอเค นะครับ โอ้โหไหลนี้ก็ดันเข้าไปในดินเยอะแล้วเหมือนกันเอาไงดี งั้นเดี๋ยวถอนอันนี้ดีกว่านะครับแล้วปล่อยให้อันนี้ที่ถูกล่อไว้ในนี้ต่อนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ออกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปเทียมกระถางเพิ่มอีกหนึ่งแล้วครับถ้าอย่างนั้น โอเคครับเพื่อน นะครับเดี๋ยวอันนี้ล่อไว้นะครับ ไหนๆเขาก็อยากงอกตรงนี้ละก็ปล่อยเลยนะครับผมเดี๋ยวไปปลูกต้นนี้กันครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับรากเต็มเลยนะครับเห็นไหมฮะไม่เป็นไรครับตอนแรกว่าจะให้อยู่ในกระถางเลย นะครับเปลี่ยนแผนนิดนึงครับ เปลี่ยนแผนเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเอาดินเติมตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เจ้าข้อที่สองซึ่งแบบแข็งปึ๊กอยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยว เอา ปงเอาตรงนี้คุมเขาสักนิดนะครับ นี่นะครับ ให้ชื้นๆไว้หน่อยแต่เขาลงดินแล้วล่ะครับคงไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ปล่อยตรงนี้ให้โป่งๆนิดนึงนะครับ โอเค อยากอยู่ตรงนี้ก็ให้อยู่นะครับ ส่วนปลายยอดไหลที่ล่อรากไว้แล้วรากเยอะแล้วก็ ตกลงตอนแรกว่าจะให้อยู่กระถางนี้แล้วตัดยกออกเลยนะครับปรากฏว่าต้นนี้มาแย่งนะครับก็เลย เปลี่ยนใหม่มาลงกระถางนี้นะครับแล้วเดี๋ยวหล่อน้ำไว้ในที่ลำไรพร้อมกับอีก4ต้นนู้นนะครับ ครับผม ครับ ครับเดี๋ยวมาอยู่กับกลุ่มนี้นะครับ โอเคก็เป็น5นะครับ แล้วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อครับเพื่อนๆ ผมเอาไม้ช่วยประคองก้านใบเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเอาเข้าที่ร่มไว้สักพักหนึ่งนะครับ ผมนำปลายยอดไหลที่ปลูกแบบแห้งหล่อด้วยถาดน้ำเข้ามาพักไว้ในที่ร่มพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเขาเริ่มแข็งแรงแล้วก็ตั้งตัวได้นะครับ ก็เอาออกไปไว้ที่แดดนะครับ ที่แสงเยอะๆได้นะครับตอนนี้ให้เขาได้พักฟื้นสักแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าเขาก็ ต้องมีความช็อกเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับจากการย้ายออกมานะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปทำ ภารกิจของวันนี้ภารกิจสุดท้ายนะครับก็คือเดี๋ยวปลายยอดไหลที่ผมเคยแยกมาเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยเขาเริ่มแข็งแรงแล้วเดี๋ยวผมจะไปปลูกแบบแห้งหน้าบ้านไว้หนึ่งต้นนะครับ เนี่ยแหละครับเพื่อนๆปลายยอดไหลยอดนี้นะครับ ผมหล่อน้ำแล้วก็เอาไว้ในที่ร่มแล้วก็ตอนนี้ผมเอาออกมาอยู่กลางแจ้ง ได้พักหนึ่งแล้วนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะแข็งแรงแล้วเดี๋ยวผมพอดีผมทำพื้นที่หน้าบ้านตรงที่เคยปลูกพวกผักสวนครัวไว้ในล้อ ยางรถยนต์เก่านะครับ ก็เดี๋ยวเอาเขาไปลงแบบแห้งไว้สักต้นหนึ่งนะครับผมก็อยากจะดูพัฒนาการเหมือนกันว่าถ้าปลูกแบบนั้นแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพราะส่วนใหญ่โคโลคาเซียผมเนี่ยจะปลูกในน้ำหมดเลยนะครับ แบบแห้งก็คือหล่อน้ำแต่แบบแห้งเลยแล้วก็ต้องรดน้ำบ่อยๆเนี่ยผมยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำก่อนต่อนะครับเพื่อน นี่นะครับเพื่อนๆวงบ่อที่ผมเคย ปลูกผักสวนครัวพวกผักบุ้งพวกผัก กินง่ายง่ายไว้นะครับ ตอนนี้ผมพรวนดินทิ้งไว้หลายวันแล้วแล้วก็ เห็นว่าเจ้าต้นแบล็คเมจิกกายต้นนี้แข็งแรงแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเขามาปลูกไว้ แบบแห้งนะครับเพราะตรงนี้ผมจะรดน้ำเขาได้ค่อนข้างบ่อยครับเพราะใกล้ก๊อกน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเขาลงตรงนี้นะครับน่าจะเป็นภารกิจสุดท้ายของวันนี้ในการ ดูแลโคโลคาเซียหลายๆอย่างในวันเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองก้นหลุมด้วย มะพร้าวสับแช่น้ำเพิ่มความชื้นไว้ให้เขานิดนึงนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนกับออสโมโคนเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเขาจะได้แบบมีอาหารนะครับเพราะเขาก็แข็งแรงมีรากแล้วนะครับก็ดูดอาหารได้นะครับ นี่ครับรากเขาเริ่ม มีแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวลงไปแบบนี้เลยนะครับ โอ้พอดีเลยนะครับ หันยังไงดี โอเค นี่ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็ตรงนิดนึงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆภารกิจ วันนี้ก็ หลายๆอย่างเลยนะครับทั้งล็อก ไหลให้อยู่ในน้ำจะได้งอกรากนะครับทั้งล่อรากนอกกระถางนะครับทั้งแยกยอดไหลมาชำ นะครับแล้วก็เก็บให้เขาฟื้นตัวนะครับแล้วก็เอาปลายยอดไหลที่ แข็งแรงแล้วมาลงดินร่วนๆนะครับแบบวัสดุโปร่งๆเงี้ยนะครับ วันนี้ก็ได้หลายอย่างเลยนะครับผม ปลูกง่ายครับโคโลคาเซียเพื่อนๆครับลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบแห้งนะครับต้องรดน้ำบ่อยหน่อยนะครับ โอเคครับเพื่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งขอลาไปก่อนกับภารกิจต่างๆนะครับ สรุปภารกิจโคโลคาเซียวันนี้ของพวกเรานะเพื่อนทำได้หลายอย่างเลยนะครับ เนี่ยครับก็คืองอไหลให้อยู่ในอ่างนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยกิ่งไม้นะครับทำให้ข้อของเขาจมน้ำนะครับ เดี๋ยวจะได้งอกรากออกมานะครับผม นะครับ ภารกิจที่2ของเราวันนี้ก็คือ มาล่อรากเห็นไหมครับ เอากระถางมาล่อไว้ข้างนอกนะครับเพราะเขายาวเราไม่ต้องหมุนไว้ในอ่างของเขานะครับ แล้วก็ ให้เขางอกอย่างนี้นะครับ เป็นภารกิจที่2ของวันนี้นะครับ ภารกิจที่3ที่สำเร็จไปวันนี้ก็คือ เนี่ยแหละครับ ได้ปลายยอดไหลที่เราไปตัดแยกมาจากต้นแม่นะครับ ออกมาชำแล้วก็แบบแห้งหล่อน้ำนะครับ ให้เขาพักฟื้นอยู่ในที่ร่มรำไรนะครับ เสร็จแล้วพอแข็งแรงเดี๋ยวเอาไปปลูกอีกนะครับเพื่อนๆ ส่วนภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะครับ คือเราเอาปลายยอดไหลที่เราแยกมาจากต้นแม่เมื่อหลายวันก่อน แล้วก็พักฟื้น แล้วก็เอามาสู้แดดพักหนึ่งแล้ว จนแข็งแรงนะครับ เอามาลงในวงล้อยางนะครับ เดี๋ยววันนี้จะปลูกแบบแห้งนะครับ ก็จะได้ดูพัฒนาการด้วยนะครับ ว่าการออกไหลในแบบแห้ง แล้วก็การเติบโตในแบบแห้งเป็นยังไงนะครับ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป มาเพิ่มเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เกี่ยวกับโคโลคาเซียและต้นไม้อื่นๆ แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับกาแฟบ้างนะครับผม เพราะเราอยากจะให้จิบกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ชมต้นไม้สวยๆไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ